สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่องไคโต GG Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ROV วันนี้ผมก็จะมาเล่นhayate มาแล้ว <laughs> โอ้ย อันนี้ไม่ไหว แรงล่ะ ยิงผิด เมื่อกี้ใครคว้างก้อนหิน ไปเลยยอน ฉันเลือกนาย ยอน ยอน ปุด ยอน วิทริกวิทริก นะยิงผิดที่ยิงผิดทาง ตาย ตาย อันติ พร้อมแล้ว เอาตีป้อมเลยดีกว่า เฮ้ยเก็บเลือดด้วยดีกว่า มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มา มา มาแล้ว มาแล้วเหรอ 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 เอาไป เฮ้ยโอ้ยยอนมาแล้ว ยอนมาแล้ว หลบอยู่ในพุ่มแล้วเนียนเหรอ เอาหาย โอ้บัตฮัลโหลบัตบัตบัตเกาหลัง ไม่นะนักเกาหลัง ชื่อ ปั๊ม skill นี่คือคล้ายของแอสซินกาเลย อ้าวผมมีทั้ง buff ฟ้า buff แดงมาจากไหน โอ้ยโอ้ย Feel the Sun ตรงนี้ไม่ได้นะ จะ Feel the Sun ตรงนี้ไม่ได้ จะ Feel the Sun ตรงนี้ไม่ได้ คนเดียวแตกสองไปดิ เออ เอ้า จะแตกสามไหม เย้ ผมเนี่ยแตก เคลียร์คลิปก่อน เฮ้ย จินนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมตาย ผมตาย โอ้ เกือบไม่รอดละ แต่ว่าเทลเอ็นนั้นมาช่วยไว้ ขอกลับก่อน ขอกลับก่อน อย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฆ่า รอด จินนี่นี่ตีโคตรแรง ไอ้จินน่านี่หว่า เฮ้ย แต่ว่าตานี้ได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าอย่าประมาท
Your tower has been destroyed.
Butterfly Butterfly หนีเก่ง ผมก็หนีเก่งเหมือนกัน โอ้ย ย้อน ย้อน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย สกิลสองมา มาดิ มา
A few moments later.
ลาดรัวๆ ขอ ตัวนี้ขอ เย้ ยอน อัลติมา อุ๊ย ตีฝ่ายตัวเองได้ไหมเนี่ย ตีได้ไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอเค ตีป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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  ว้า มีใครออกก่อเกิดยัง ยังไม่มี กลับตรงนี้แหละ ใครมาไม่สน ฟิกเกอร์หนี ถ้วย
Enemy double kill.
ก็ได้ แคลุมปะวะ อะไรเนี่ย
Prudence does not mean cowardice.
อ่านไม่ออก คีขาวมาเริ่มมาแล้ว เลนล่างนี่รู้สึกว่ามันจะอันตราย
One day,
แวบ
at the top.
ชุบ แน่จริงหนึ่งหนึ่งดิ ไก่ไม่ใช่หรอวะ มันก็ไม่ได้มีกฎว่าห้ามรุม
Earn a ninja's loyalty.
เนี่ยป่าตรงนี้อันตรายโดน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  มันกำลังจะมาว่ะ มันกลับ คีบไปเลย ฮ่าฮ่า ตาย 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 แย่ไม่โดน ไม่ได้คิว ไม่ได้เก็บเลย
An enemy has been defeated.
ตก
Are not easily broken.
Triple kill.
จินนานี่รู้สึกว่ามันจะ AFK
Victory.
หรือเปล่า แล้วมันเพิ่งเกิด มันไม่ออกมาเลยนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้